สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก ชนิด ยี่สิบห้า สตางค์ตราแผ่นดิน ปีพศสองพันห้าร้อย เป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณของรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก แบบ แม่เหล็กดูดติด ปกติแล้ว เหรียญรุ่นนี้จะเป็นสีทองเหลือง แต่เหรียญนี้ ทำไมถึงเป็น สีขาว ก็ได้ส่งรูปไป ประเมินราคาหรือว่าไป ตรวจสอบ ช่องพันธมิตรหลายๆช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องพ่อค้าคนกลาง นะครับ ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เหรียญนี้ เป็นเหรียญตัวอย่างหรือว่าเป็นเหรียญผลิตผิดพลาด ก็ไม่มีช่องไหนที่จะแสดงความเห็นอย่างไร ก็กลายเป็นปริศนาอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่ที่สำคัญเหรียญนี้แม่เหล็กดูดติด นะครับ ใครชอบเหรียญแม่เหล็กดูดติด นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ ยินดีแบ่งปัน คลิปนี้ก็จะมารีวิวขาย สนใจก็ติดต่อ เข้ามาพูดคุยกันได้ สำหรับเหรียญแม่เหล็กดูดติด นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล เช่นเคย ก็ไปพบกับข้อมูลเหรียญแม่เหล็กดูดติดเหรียญนี้ ด้านหน้านะครับ ในตัวของเหรียญจะเป็นสีขาวสีเงิน ด้านหน้าจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญรุ่นเก่า โบราณ ตอน พระองค์มี วัยเป็น มันเป็นหนุ่ม นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ใช้คำพื้นบ้าน ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรัฐบาลไทย ยี่สิบห้า สตางค์ตราแผ่นดิน ปีพศสองพันห้าร้อย เป็นสีขาวสีเงิน ด้านขอบฟันเฟืองก็ เป็นสีขาวสีเงินเช่นกันปกติแล้ว เหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดิน เป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณ ชนิดยี่สิบห้าสตางค์จะเป็นสีทองเหลือง ด้านขอบ ขอบด้านข้างก็จะเป็นสีทองเหลืองแต่เหรียญนี้ ขาวทั้งเหรียญ นะครับ สำคัญที่สุด เหรียญนี้ แม่เหล็กดูดติด เป็นเพราะสาเหตุอะไรแบบไหน ก็ ช่องสมาคม ชาแนล ก็หาสาเหตุ ไม่มีข้อมูลจากแหล่ง ผู้รู้ ท่านใดไม่ว่าจะเป็นนักสะสมคนรุ่นเก่า รุ่นใหม่ พ่อค้าคนกลาง พ่อค้า ซื้อมาขายไป ก็ไม่มีข้อมูล คนที่จะให้ข้อมูลได้เกี่ยวกับเหรียญนี้ ก็น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ของกรม กองกษาปณ์หรือว่ากรมธนารักษ์เท่านั้น ถ้าท่านดูคลิปนี้อยู่ ก็โปรด กรุณาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลก เหรียญนี้ ให้หายข้องใจให้หายปริศนาแก่ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นะครับ พิสูจน์อีกรอบหนึ่งก็ติด พิสูจน์รอบไหนก็ติด นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ แม่เหล็กถึงดูดติด ถ้าเป็นเหล็ก ประมาณนี้ จะมีน้ำหนัก อยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับเหรียญนี้ ถ้าน้ำหนักน้อยใช่เหล็กหรือเปล่า นะครับ นี่ก็คือความเกี่ยวข้อง กับเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์ตราแผ่นดินจะต้องหาข้อมูล ให้ เอฟ ซี ได้ รับรู้ได้รับชมกัน นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุดห้าแปด นะครับ แต่น้ำหนักจริงๆ ของเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์ สีทองเหลือง จะอยู่ที่ถ้าเป็นสีทองเหลืองจะอยู่ที่ยี่สิบสองจุดสี่เก้า นะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาว ก็อยู่สอง จุด ห้าเจ็ดห้าแปดประมาณนี้ นะครับ ก็จะหนักกว่าเหรียญสีทองเหลือง นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ช่องของเรานะครับ มีเหรียญแปลกๆ มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน พร้อมทั้ง ยินดีแบ่งปันถ้าหากว่าใคร สนใจ เหรียญแม่เหล็กดูดติด ติดต่อทักทายมาพูดคุยกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ